สวัสดีครับ เข้าสู่เรื่องเล่าโดยลุงศักดิ์นะครับ
แล้วผมอรุณอีกแล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้นะฮะเราจะมา พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นเรื่องร้อนแรงมากเลยนะเขาเรียกว่าประเด็นดราม่าประเด็นดราม่าระหว่างคุณพิมรี่พายกับคุณอายตา
อืม อืมอืมอืม
โอเคเรามาเปิดที่คุณพิมรี่พายก่อนนะผมประวัติคร่าวๆของเขา
ตัวละครตัวแรกเลย
โอเคครับผมนะพิมรี่พายเนี่ยนะครับนะเขามีประสบการณ์ขายของมานะ
อืม
พ่อแม่ก็ขายของเขาก็เลยมีความสามารถในด้านการขายของมาแล้วก็ได้ทำการจับธุรกิจเครื่องสำอางจะค้าขายกับธุรกิจเครื่องสำอางก่อน โอเค
อ๋อ
แล้วก็พอทำธุรกิจเครื่องสำอางได้แล้วคราวนี้เขาก็เริ่มมาเปิดเพจขาย พอเปิดเพจขายแล้วก็ไลฟ์ขายแล้วก็การที่เขามีเอกลักษณ์ที่แบบว่าทุกๆคนเห็นแล้วแบบปึ้งโดนใจ
อืมอืมอืม คือการด่า
แกแคปกันอีดอกเดี๋ยวเพื่อนกูโดนด่า
ด่าใช่ด่าแล้วทุกคนก็ชอบ
เอาคน
ในสไตล์ของเขา คือชอบ
คือ สังคมไปมองว่าด่านี่คือความจริงใจ
เลย
แคปกันอีดอกเดี๋ยวเพื่อนกูโดนด่า
แล้วแต่จะบรรยายเลยนะลุงแต่คือเขาชอบกันสรุปได้เลยว่าเขาชอบกันสั้นๆนะ
<laughs> เออ เออ
แล้วก็หลังจากที่เขาได้ทำถูกต้องนะมันเป็นเรื่องปกติไงลุงถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอะไรเราไม่ดูเขาก็จะเปลี่ยนยังไงแต่ว่าเราชอบแบบนั้นนะคนเขาชอบแบบนั้น
ยิ่งชอบเขาก็เลยยิ่งด่ามากขึ้น โอเค อ๋อ โอเค
เขาก็จะแสดงอาการแบบนั้นออกมา
อ่ะ
โอเคแล้วก็ได้ทำการขายเครื่องสำอางน้ำหอมน้ำพริกขนมเครื่องรางของขลังทัวร์เต็มไปหมดเลยแล้วก็ขยายทีมงานด้วยแล้วก็มาขับเคลื่อนธุรกิจหลายๆอย่างจนมีบริษัทพิมรี่พายคอสเมติกจำกัด
อืม เป็นคนรวยเลย
เป็นคนรวยเลยนะแล้วก็ยังไม่จบมีผลงานค่ายเพลงของตัวเองด้วย
เป็นอืม อืม โอ้โห
ค่ายเพลงนี่คือ High Cloud Entertainment เป็นหุ้นส่วนนะเห็นเขาบอกว่าลงทุนทำค่ายเพลง
อืมอืม
ลงทุนทำค่ายแสดงว่ามีหุ้นส่วนอย่างเช่นที่เราดูกันวันนั้นมี Fucking Hero ด้วย
โอ้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหลายอย่างเลยคราวนี้
ใช่ครับใช่ครับนะโอเคนะนี่คือประวัติความสำเร็จของเขา
อ่า
แล้วลุงมีอะไรจะเสริมของคุณพิมรี่ครับพิมรี่พายไหมครับผม
ก็จะบอกว่าเขามีชื่อเสียงโด่งดังมาจากการด่าคน
โอเคก็ใช่คอนเทนต์เขา
แล้วพอสังคมยอมรับยิ่งยอมรับก็เลยยิ่งด่า
โอเคใช่ครับ
แล้วก็มาพีคอีกทีหนึ่งก็ตอนคอนเทนต์การทำความดีมีช่วยเหลือแม่ค้ารายเล็กรายน้อยซื้อตรงนี้เอาไปแจกตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
จนไปถึงการทำแผงโซลาร์เซลล์อ่ะอันนี้ที่อมก๋อยโอ้โหอันนั้นยิ่งโด่งดังใหญ่
ใช่อมก๋อยนะ
โอ้โห มีเรื่องราวมากมายพาดพิงไปถึงหลายหลายองค์กรนะ ตรงนั้นเราข้ามไปแค่ตัวอย่างเสร็จแล้วก็มี
<laughs> โอเค โอเค
การทำความดีโอเคการด่ามันก็ ในส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นตัวอย่างที่แบบมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ไม่ค่อย
นะ
จะเหมาะสมสักเท่าไหร่
แล้วแต่จะพิจารณากันแต่คราวนี้มาถึงการพอทำความดีแล้วมันก็มีเรื่อง
โอเค
การบริหารงานทั้งส่งของล่าช้ามั่งอะไรมั่ง แล้วก็ความรับผิดชอบก็มัน คืนเงินอะไรก็ลำบากนะมีคนร้องเรียนกันเยอะแยะ
คือความรับผิดชอบเนี่ยทำได้ช้า
ใช่ใช่
โอเคในการจะเคลมในการจะคืนเงินในการจะทำอะไรก็คือต้องตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบ
อ่า ซึ่งมันขัดแย้งกับการที่บอกว่าช่วยเหลือสังคมไงเพราะว่า ถ้าเกิดจะช่วยเหลือสังคมข้างนอกในองค์กรในลูกค้าตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือให้มันเร็วกว่านี้ใช่ไหม
ต้องมีความรับผิดชอบที่
ช่วยเหลือลูกค้าก่อนใช่ไหมโอเค
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค
แต่แล้วมาถึงการทำกล่องสุ่มอันเนี้ยก็เป็นประเด็นคือกล่องสุ่มชุดแรก 100,000 บาทดาราไฮโซพวกเพื่อนฝูงพวกยูทูบเบอร์
แต่ละคนนะ
ที่กล่องของพี่พิมรี่พายใช่ไหมคะ
ค่ะว่าไป
ค่ะ อันนี้ที่เปิดขึ้นมาเป็นกุญแจใช่ไหมคะพี่ แล้วโทรเข้ามาที่หนู
แล้วหนูเข้าไปนิดนึง มันใกล้เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก
อืม
ได้รถยนต์ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นการโปรโมทไปในตัวทำให้ไอ้
ครับผม
คนที่เฮ้ยอยากจะได้กล่องสุ่มมั่งอยากจะได้ของที่มันเยอะๆเวอร์ๆอย่างนั้นมั่งก็
ตั้งแต่10,000 ลงมา
มี 10,000 1,000อะไรพวกนั้นลงมาอีก หลังจากนั้น เริ่มเป็นประเด็นเพราะว่า พอกล่องสุ่ม 10,000 เนี่ยก็จะมียูทูบเบอร์มีพวกดาราไฮโซ
ได้รับของดีอยู่
ยังได้รับของดีอยู่มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
แต่พอเป็นคนธรรมดา
แต่พวกชาวบ้านธรรมดามากมายหลายคน
ได้รับของที่ไม่สมกับราคา
เป็น หลายพันหลายหมื่นคน
อืมอืม
จนไปรวมตัวกันทำเพจที่เพื่อจะไปฟ้องร้องเรื่องนี้
อืมอืม
มันบ่งบอกถึง การบริหารความรับผิดชอบซึ่งขัดแย้งกับการทำความดีเพื่อสังคม
ต้องยินเน้นย้ำว่าการทำความดีกับความรับผิดชอบงานนี่มันคนละส่วนกันใช่ไหม
คือ มันคนละส่วนในการทำก็อย่าเอามารวมแต่ถ้าเจตนาดีทั้งการทำความดีกับการบริหารงานเนี่ย
อืม
มันก็ต้องแบบไปในโทนเดียวกันไง
อ๋อโอเค
นะ จนมาถึงเรื่องกล่องสุ่มนี้ก็เรื่องมีปัญหาทั้งเรื่องของที่ส่งไปให้ ชาวบ้านเนี่ยเป็นเครื่องสำอางแบบราคาถูกๆเสร็จแล้ว
มีการแปะอายุทับ
มูลค่า ใช่มูลค่ามันไม่อาจจะไม่ถึง 10,000 ซึ่งเขาพิสูจน์กันแล้วมันไม่ถึงก็ฟ้องร้องกันไปต่อมาถึงอีกประเด็นหนึ่งก็สำคัญเลยเป็นอันนี้มันเป็นเรื่องการทำคลินิกเสริมความงามมีเรื่องหมอปลอมหมอจริงมีเรื่องฉีดฟิลเลอร์ไม่ถูกระบบระเบียบของหมออ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องไปอันนี้บอกให้ว่าความรับผิดชอบกับการช่วยเหลือไงมัน
โอเคโอเค อืม คนละเรื่องกันนะ
มีส่วน โอเค
โอเคครับผมต่อมานะครับนะมาถึงคุณอายตาหรือคุณสอนสวรรค์ใจมั่นชื่อเล่นชื่ออายนะครับผม
อืม
โอเคครับของคุณอายตานี่นะครับนะก็พื้นฐานของเขาก็คือครอบครัวยากจนอาศัยอยู่ในสลัมเคยไม่มีเงินกินข้าวจนต้องกลายเป็นเด็กเดินยานะครับผม
ครับ
ต้องบอกเลยว่าในช่วงม.6 เนี่ยเธอเกือบไม่ได้เรียนต่อ
เฮ้ยเด็กเดินยานี่เป็นไงวะ
เด็กเดินยาก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจนะครับผมลอง search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเหมือนเด็กส่งยาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหรอ เด็กส่งยาเสพติดประมาณนั้น
อันนั้นก็และเขา
หรือว่าส่งยาคู
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะเป็นอย่างที่คุณลุงพูดอันแรกนะโอเคนะ
โอเค โอเค อ่า
โอเคอดีตก็คืออดีตต้องบอกว่าแต่หลายคนก็ผ่านประสบการณ์มานะ
อ่า เวลามันเลือดเข้าตาบางทีมันพูดยาก
ใช่ครับต้อง
แต่ถ้าเกิดผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วเขาปรับปรุงแล้วก็พัฒนามันก็โอเค
โอเคหลังจากที่ว่าเธอได้รับทุนเรียนต่อนะเธอก็ได้เรียนในระดับมหาวิทยาลัยหลังจากเธอเรียนจบเธอก็ได้เป็น
อืม
PR ให้กับบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
อ่า
เก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำคอนเทนต์โซเชียลมีเดียต่างๆจนผ่านตัวมาเป็น beauty blogger อย่างที่เราได้ดูกัน
เป็นยังไงวะไอ้ beauty blogger เนี่ย
beauty blogger ตอนแรกคือพิมพ์อยู่ในนั้นแบบเป็นตัวอักษรอย่างเดียวเลยลุง
พิมพ์
พิมพ์เป็นตัวอักษรคือว่าข้อมูลเนี่ยประมาณ 3-4 บรรทัดเมื่อก่อนน่ะก่อนที่ว่าจะมีพวกโซเชียลมีเดียคอนเทนต์
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าเป็นบทความว่าแต่งหน้าอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนั้นโอเคโอเคอ่า
ใช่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 จนปัจจุบันเนี่ยเธอก็ทำมาเป็น channel YouTube
อ๋อ
ชื่อไอตาเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวเรามีแปะไว้ให้ดูนะครับผม
อ่าอ่า อ่าเผื่อใครจะไปดูว่าเขาแต่งหน้าสวยๆกันทำยังไง
โอเคส่วนคุณพิมรี่พายก็มี channel ใน YouTube ในการทำความดีอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ
อ่า อันนี้ก็เข้าไปดูว่าเขาด่าคนอื่นกันยังไง
เฮ้ยไม่ใช่เราทำความดี
เอาเหรอ เอาเหรอโอเคโอเค
ลุงนี่นะโอเค
ก็ไม่รู้เห็นไปดูทีไรด่าทุกที
โอเคนะความดีกับคอนเทนต์ที่เขาขายของมันจะแยกกันต้องบอกเลยว่าอย่างที่ลุงบอกนั่นแหละคือ
เออ เออ
ความรับผิดชอบกับงานกับคอนเทนต์ที่ว่าทำความดีเนี่ยมันคือคนละอย่างกันมันคือ CSR
อ่า อ่า อ่า
โอเคต้องบอกเลยนะฮะว่าหลังจากที่ว่าเราอธิบายจบเสร็จแล้วนะครับกรณีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณอายตาเนี่ยนะได้ทำการสั่งซื้อ
โอ้ยไม่ทันได้เลย
ผลิตภัณฑ์จากคุณพิมรี่พาย
อะไรแป้งอะไรใช่ไหม
แป้งมีแป้ง3เบอร์แป้งที่แป้งพริม
โอ้โห
นะฮะต้องออกเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ
แป้งพริ้ม ที่ก่อนที่เขาจะขายก็มีโปรโมทด้วยว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เดี๋ยวมี อยู่ในคลิปนะผมนะ
อ๋อ
แป้งพริมของพิมรี่พายตกน้ำไม่ไหลตกไฟยังไม่ไหม้
โอเคโอเค
เนื้อเรื่องเหตุการณ์ขั้นต้น
โอเค
<coughs> จนไปถึงว่าเขาได้ออกมาพูดว่าแป้งนี่นะมันปิดไม่ซึมทางแล้วก็มีก่อนหน้านั้นก็ด้วย ส่งของมาเบอร์2นี่แตกเลย
อันนี้คือใครพูดคุณไอตา
คุณไอตาพูดว่ากล่องเบอร์2เนี่ยตลับแป้งเบอร์2เนี่ยแตกกระจายอยู่ในกล่อง
โอเค อ๋อตอนที่เขากำลังจะรีวิวให้แฟนคลับเขาดู
นะ ใช
โอเค่
นะอันนั้นคือเหตุการณ์ในช่วงต้นของคลิปนี้
อืม
โอเคงั้นที่อันนี้
คุณผู้ชมคะเดี๋ยว <laughs> คือรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่รู้มันผิดพลาดที่ตรงไหน แต่คิดว่ามันอาจจะแบบเหมือนเนื้อแป้งที่มันแตกแล้วมันก็อาจจะติดพับได้ไม่เต็มที่แล้วเวลาปาดมันไม่สวยมันไม่สวย เดี๋ยวขอไอตาไปซื้อแป้งใหม่ เอาที่ไม่แตกคนเขาจะได้ไม่มาด่าเราว่า ก็เธอใช้แป้งแตกมันก็เลยทาออกมาไม่สวยเอางี้นะคะ เจอกัน ลองเปิดใจให้ผู้หญิงแบบอาจจะเลิกโบกดู <laughs> อาจจะลดการโบกหน้าดู ช่วงนี้แต่ไม่ค่อยอินกับการแบบแต่งหน้าแบบที่มันจะปกปิดแบบหนาๆแบบตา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 บอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ที่มันค่อนข้างแบบว่า so 2010 แล้วอะตอนนี้แบบ 2022 แล้วมันสามารถผิวปกปิดแต่บางเบาแต่เป็นธรรมชาติได้อะไรประมาณนั้น ติ่งพิมรี่พายจะมาสาบดิฉันไม่เนี่ยดิฉันก็รีวิวตามตรงนะก็คือก็บอกว่า
แล้วก็ช่วงท้ายๆของคลิปนี้ก็คือว่า
อืม
คุณไอตาได้ทำการสั่งซื้ออีกรอบนึง
เออ
ก็รอของแล้วก็คราวนี้เขาก็ลอง
เออ
แต่งหน้าดู
เออ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะมันก็โอเคแต่ว่ามัน ไม่ได้แบบว่ามันเป็นโทนแต่งหน้าสมัยเนี้ยเขาบอกว่าต้องบางเบา
เออ
ปกปิดแต่ดูเป็นธรรมชาติ
อืมอืมอืม
แต่ของแป้งที่เธอลองเนี่ยนะคือมันหนาไป อันนี้ก็คือประเด็นที่เขาคุยกัน
อ๋อ เออ
แล้วจากคุณไอตาทำคลิปนี้จบ
เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บนะฮะ
มีสายสืบรายงาน
มีรายงานไปคุณพิมรี่พายก็บอกว่า โอ้ยอีโง่
อ๋อเขาบอกว่าเขาได้รับไลน์จากเพื่อนเขา
ใช่เขาบอกเขาเดี๋ยวไลน์นะอยู่ในคลิปที่
แล้ว ออนไลน์อยู่ที่สี่เหรอโอเคโอเคโอเค
4 ในคลิปที่เขาบอกมาคือโง่เด็กๆยังรู้เลยว่าไอ้แป้งพับเนี่ยนะมันต้องใช้แปรง
ไม่จะบอกว่าที่เขามาด่ามาเล่าเนี่ยเขาได้รับไลน์จากเพื่อนเขา
สายสืบรายงานมา
อ่า
ถึงหูคุณพิมรี่พาย
เออ
พอถึงหูคุณพิมรี่พายเสร็จปั๊บคุณพิมรี่พายทำไงครับลุง
ด่าเลย
ด่าเลยนะ
โดยเห็นมีคลิปบอกว่าไม่ยังไม่ได้ดูแต่แล้วยังไม่ดูแล้วเสือกรู้ได้ไงว่าเขาทำอะไรไงด่าเลย
สักพัก
แสนกว่า
ไออายตา
ก็นาฬิกาหนูไม่ชอบใส่แหวนกำไล
ไออายตาต้องพูดชื่อเพราะว่าไอ้น้องมีคนโทรมาหารัวๆเลยเมื่อวานบอกว่าอายตารีวิวแป้ง ด่าก่อนแล้วค่อยชมไปธรรมดาเขาต้องด่าก่อนว่าเขาถ้าเขาชมหมดเลยเขาจะดูปลอมไง เข้าใจป่ะ ใช่ป่ะเฮ้ยถ้าชมเลยแล้วจะดูจ้างไงต้องด่าก่อนแต่ว่ามึงก็โง่เนอะมึงก็เป็น beauty blogger มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา10 ปีแล้วอีดอกก็ไม่ดังสักทีคืออย่างนี้ มึงเอาแป้งมึงเอาพับอะกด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 มันก็หรอกอ่ะอุ้ยหนา ลูกกูโซเฟีย6 ขวบยังทำเป็นเลยเอาแปรงเนี่ยแปรงแล้วก็ปัดเอาอยากได้หนาก็เอาพับกดแต่ถ้าอยากได้บางก็เอาแปรงปัดก็แค่นั้นเองอีดอกเรื่องมันมีแค่นั้นเองแป้งกูของดีๆต้องได้ด่าสักนิดนึงจะได้มีคนดูของยูทูบเบอร์เขาต้องด่าก่อนไม่งั้นไม่มีคนดูเขาต่อเดี๋ยวเขาดูเขาคลิปไม่จบแล้วเขาไม่ เดี๋ยวเขาไม่ success เรื่องคำรีวิวเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากไปบอกกันนะคะถึงคุณที่มีความรู้ในเรื่องของการแต่งหน้าทุกท่านหรือไม่มีความรู้ก็ดี ให้เพื่อนนะคะใช้แป้งอย่างเงี้ยนะคะใช้แปรงปัด แล้วก็ปัดที่หน้า อยากได้บางถ้าเข้มก็เอาใช้พับ อยากได้เข้มกว่านั้นอีกเอาพับชุบน้ำแล้วก็ซับแล้วก็กดแค่นั้นเองกดแล้วคิดถึงผัวเก่าจะเข้มมาก เท่านั้นเลยจบใครๆก็รู้ลูกกูฟาเดลนี่9 ขวบยังรู้เลยเด็กผู้ชาย นะ จะได้ไม่มีปัญหาต่อกันนะคะ650 บาท ด่าได้ไม่ได้ว่าแต่ว่าจะให้บอกเฉยว่ารู้ทันนะ
สายสืบรายงานมา
อ่า
ถึงหูคุณพิมรี่พาย
เออ
พอถึงหูคุณพิมรี่พายเสร็จปั๊บคุณพิมรี่พายทำไงครับลุง
ด่าเลย
ด่าเลยนะ
โดย เคยเห็นมีคลิปบอกว่า ยังไม่ได้ดูแต่แล้วยังไม่ดูแล้วเสือกรู้ได้ไงว่าเขาทำอะไรไงด่าเลย
สักพัก ด่าเลย
โอเค
อันนั้นตอนแรกเขาบอกว่าสายสืบรายงานมาโอเคแล้วก็ด่าเลยนะ
เออ เออ
หลังจากนั้นนะครับผม พอหลังจากที่ว่าสายสืบรายงานมาแล้วคุณพิมรี่พายด่าปุ๊บนะสักพักหนึ่งก็มีกระแสเกิดขึ้นใน
เออ ครับ
Twitter หลังจากมีเหตุการณ์ของสองคนนี้
อ๋อ
แล้วก็มีคลิปที่3
มีคลิปที่สาม
คลิปที่3นะเป็นของคุณอายตาได้ออกมาขอโทษแบบจิกๆกัดๆว่าขอโทษ
แล้วค่ะ คือรวมๆอ่ะคน follow แค่ประมาณล้านกว่าๆถ้าหารกัน 7-8 ปี คนก็ติดตามเพิ่มมากขึ้นแค่ปีละแสนกว่าๆถูกไหมคะ ซึ่งมันก็ไม่ดังจริงๆไอ้ตาออกไปเดินตามตลาดมันก็มีคนแบบจำได้บ้าง แต่มันก็ไม่ดังจริงๆ ถ้าเทียบกับคนไทยจำนวน 75 ล้านคน กับคนที่ติดตามไอตาแค่ 1 ล้านคนอ่ะ อันนี้ก็ไม่ดังจริงๆไอตาไม่ได้รู้สึกว่าไอตาจะโกรธในจุดนี้หรืออะไร แต่ตาแค่รู้สึกว่ามันผิดประเด็นไปหน่อย เพราะว่ามันพูดถึงเรื่องการรีวิวแป้ง แล้วก็มันเกี่ยวตรงไหนว่าดังหรือไม่ดังอ่ะ ถ้าไอตาไม่ดังไอตาไม่มีสิทธิ์รีวิวของเหรอ <laughs> แต่ไอตาไม่ได้โกรธ
ที่ไม่ได้ดัง
อ๋อใช่
ขอโทษที่
ที่คุณพิมพ์ด่าว่าดังไม่พอ
ดังไม่พอนะ
อ่า
ต้องบอกเลยว่าที่ประเด็นกันอาจจะที่ว่าเรื่องของนี่กลายเป็นเรื่องการเหยียดกันว่าใครดังกว่าหรือใครไม่ดังกว่าแต่อย่างนั้น
เออ ทำมา10 ปีแล้วยังไม่ดัง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต่อมาคลิปที่4คลิปนี้ลุงเป็นคนทัศนาจรใช่ไหมฮะที่แบบว่าเขาทำยังไงนะลุงเขาเริ่มโชว์หลักฐานที่ว่าจากที่ว่า
อ่า คลิปที่สี่
มีคนโทรมามีคนไลน์มาอันนี้คือเอาไลน์มา
อ่า เอาโทรศัพท์มาให้ดู
ไลน์นะ
ให้ผู้ชมดูว่ามีคนไลน์มานะ
ครับผม
อ่า
ยากว่ะ อีดอกชีวิตช่วงนี้กูยากจริง ไอตาลงรีวิวแล้วแม่ ไหนวะ อ๋อ ไอตาลงรีวิวแล้วแม่ ไหนวะ แต่ก็แบบเหมือนนางก็อยากทำคอนเทนต์สไตล์นางก็เหมือนด่าแล้วค่อยอวยจริงๆแล้วมันก็ทำให้ดูไม่หนักหน้าได้เอามานี่ เพื่อนส่งมาส่งไลน์มา แล้วกูก็ตอบไปว่า เออ กูตอบไปเนี้ยเออ ปึ๊บ กูมาพูดในไลฟ์ เฮียไม่ได้ดู YouTube อ่ะ เฮียไม่ได้ดู ว่าเขาพูดอะไรบ้างอ่ะมึงเข้าใจปะ
พอเสร็จปุ๊บก็ทำท่าแบบอายๆก็ยังไม่ได้ดู อ่ะก็ยังไม่ได้ดู
อย่างนี้เลยเหรอ
เออแต่แล้วมีชาวเน็ตบางคนบอกว่า ขอโทษก็ไม่ขอโทษ แค่ทำท่าปัญญาอ่อน
เอาเขาสรุปเนี่ยคือคลิปที่
แล้วสังคมก็ให้อภัยเหรอมันก็แปลกๆนะ
4 คลิปที่4เนี่ยที่คุณพิมรี่พายออกมาพูดเนี่ยก็คือพูดทุกอย่างแต่ไม่ได้ขอโทษ
ไม่มีคำว่าขอโทษจากนาง
อ๋อโอเคนะครับผมนะจากเหตุการณ์1 2 3 4เนี่ยสรุปได้ยังไงครับลุง
คืออันดับแรกก็อย่างที่บอกนะเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็สร้างคอนเทนต์ให้สังคมรับรู้โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
อืม ตัวอย่างที่ดีโอเค
เป็นตัวอย่างที่ดีส่วนอีกมุมนึงก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะแต่ว่าใน
ต้องปรับปรุง
ใช่คือในสายตาที่เราเห็นเนี่ยคือ คนที่ ด่าใครก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงอะไรเลยแล้วก็
อืม
สังคมก็ไปให้โอกาสเขาหรือว่าสังคมชื่นชอบเขาตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาบิดเบี้ยวหรือว่าสังคมบิดเบี้ยวนะลุงก็งงๆนะ
ต้องผมอาจจะมองว่าสังคมให้ค่าคนที่ทำความดี เพราะว่าเขามีแบบว่าประวัติความดีมากกว่าของคุณไอตา
คือ
เลยทำให้แบบว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
สังคมก็ มองกลับไปว่าโอ้เขาทำความดีนะความผิดพลาดในการด่าคนเนี่ยไม่เป็นไรโอเคนะครับแต่แล้วคราวนี้ เราก็อยากจะบอกว่า ถ้าคนที่เขาทำความดีเนี่ยให้มองออกว่าเวลาเขาทำความดีต่อสังคมแต่เวลาเขาบริหารธุรกิจเนี่ย
นะ
ความรับผิดชอบ กับลูกค้าทำไมเขาไม่ทำความดีกับลูกค้าว่ารับสินค้าของไปอะไรไปยังไง
อ่า
ใช่ไหม
โอเคครับ
อันนี้คือมุมหนึ่งส่วนที่มาของคุณไอตาคนนิยมเขาเนี่ย
อืม
ชื่นชมเขามาติดตามเขาเนี่ย
ครับ
เกิดจากการที่เขารีวิวเครื่องสำอางด้วยความจริงใจ
ครับผม
การรีวิวด้วยความจริงใจอันเนี้ยมันสำคัญมาก
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นภาพลักษณ์อย่างเงี้ยโอเคเลยนะคนชื่นชมแล้วก็ ติดตามเขาเนี่ยเพราะความจริงใจส่วนอีกคนนึงเนี่ยคุณพิมรี่พายเนี่ยคนชื่นชมเพราะว่าด่า กับทำความดี
เอกลักษณ์ของเขา
มัน
มัน
กลายเป็นว่าการด่าคนโดยไม่สนใจอะไรเลยไม่มีเหตุผลอะไรเลย
อ่าฮะ
เป็นเอกลักษณ์
แต่อย่างนั้น
แล้วก็ทำความดีชื่นชมมันก็เลยแบบแปลกๆอันนี้ขอให้เป็นตัวอย่างให้กับ คนที่บุตรหลานเนี่ยให้ดูให้ดีแนะนำให้ดีๆครับ
อ่ะสรุปสั้นๆคร่าวๆนะครับผมนะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นก็สังคมต้องช่วยกันเตือนกันเอง
ใช่
เพราะว่าเราคงไปเตือนเขาไม่ได้หรอกนะเขาตั้งกี่คนนะต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าสังคมเนี่ยนะจะดีขึ้นได้ถ้าเราช่วยกันเริ่มคนละนิดคนละเล็กคนละน้อย
<laughs> สนับสนุนคนที่เขาทำความดีกับสังคมสนับสนุนคนที่เขาจริงใจต่อสังคม
แยกแยะให้มันเป็นเรื่องๆไปอย่าเอามาเหมารวมกันนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงศักดิ์
ใช่ ใช่ ครับผม
โอเคครับผม
ยังไงก็ฝากนะครับ
ฝากครับผมลุงเลยครับ
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ย มีสาระมีประโยชน์ก็กด Subscribe กดติดตามและถ้าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนฝูงนะครับให้กดแชร์ออกไปนะครับครับผม
โอเคครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ